พลิกชีวิตกับการหยุดคำถามแบบนี้ค่ะ คุณเป็นอีกคนหนึ่งใช่ไหมคะ ที่เจอกับปัญหาเจอกับอะไรต่างๆมากมายในชีวิต แต่คุณถามคำถามกับตัวเองว่าอย่างไรล่ะคะ ใช่ สิ่งที่มันเกิดในชีวิตคุณอ่ะ มันอาจจะเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก มันอาจจะเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่างเช่นตื่นเช้ามา ทำไมวันนี้ตื่นสายจัง ทำอะไรก็ไม่ทัน ลูกก็ช้า สามีก็ช้า ทำไม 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 ทำไมทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นกับชีวิตฉัน พอเอาเดินทางออกไปทำงาน ทำไมรถติดจัง ทำไมรถเยอะจัง ทำไมรถต้องปาดหน้าฉันด้วย ทำไม ทำไมทุกอย่างมันถึงต้องเกิดกับชีวิตฉัน ทำไมเรื่องแย่ๆ มันถึงได้มีแต่ในชีวิตของฉันเท่านั้นเอง ทุกๆอย่างค่ะ ทุกๆทำไมที่คุณถามกับตัวเองนี่แหละค่ะ คุณถึงได้เจอกับสิ่งเหล่านี้แบบซ้ำๆไงคะ เพราะคุณไม่อยากเจอ แต่สมองมันไม่รู้ไง ว่ามันดีหรือว่าไม่ดี เพราะทุกๆคำที่คุณพูดออกมา ทุกๆคำที่คุณตอกย้ำมันออกมา มันกลายเป็นว่าสมองอยากเจอค่ะ นั่นก็คือการที่เราไปโฟกัสสิ่งที่มันไม่ใช่ไงคะ โฟกัสสิ่งที่เราไม่อยากได้ เราก็จะได้แต่สิ่งที่เราไม่ต้องการนั่นแหละค่ะ เพราะว่าคุณไม่เคยรู้ไงคะ ว่าการที่เราไปพูดแบบนั้นน่ะ กลายเป็นสิ่งที่เราโฟกัสแบบที่เราไม่รู้ตัวไง แต่วันนี้ถ้าหากคุณอยากเจอสิ่งที่ดีๆ คุณลองตื่นเช้ามา ยิ้มให้ตัวเองก่อนนะคะ ขอบคุณตัวเองตั้งแต่ตื่นนอนเลยค่ะ อย่างน้อยนะ ให้ขอบคุณว่าขอบคุณที่วันนี้ฉันยังมีลมหายใจค่ะ แล้วก็ยิ้มให้กับตัวเองนะคะ ฝึกทำสมาธิตั้งแต่ตื่นนอนค่ะ ออกกำลังกายเล็กๆ 5 นาที 10 นาทีค่ะ ทำสิ่งที่มันดีๆอ่ะ ทำให้ชีวิตเราสดชื่นค่ะ เพราะว่าการที่เราไปโฟกัสสิ่งที่ดีๆ โฟกัสแบบที่เขาบอกว่าคิดบวกอะค่ะ เพราะอะไร ทำไมถึงต้องคิดบวก เพราะว่าการที่เราเริ่มต้นใช้ชีวิตกับสิ่งบวกๆ มันจะทำให้เราอะค่ะ เจออะไรปุ๊บ เราก็จะมีแต่อารมณ์ดีไงคะ ใช่ ถึงแม้สถานการณ์มันจะไม่เป็นใจ แต่ขอให้ภายในจิตใจของคุณนะคะ มันฟู ขอให้ภายในจิตใจของคุณนะมันเป็นบวกค่ะ แล้วทุกอย่างที่คุณเจอคุณจะตีเป็นบวกไง แต่ถ้าหากคุณคิดลบ คุณเจออะไร คุณก็มองว่ามันแย่ไงคะ ในเมื่อคิดแย่แล้วทำให้ชีวิตเราแย่ แล้วคุณคิดว่ามันควรจะคิดต่อไปอีกไหมคะ ถ้าหากคุณคิดว่าจากนี้ไปฉันจะไม่คิดสิ่งที่มันแย่ๆอีกแล้ว พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาค่ะ ว่าฉันจะเลิกคิดลบอีกต่อไปค่ะ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น เรามาเริ่มนะคะ เรามาเริ่มต้นกับสิ่งดีๆกันค่ะ ตั้งแต่เราตื่นนอนค่ะ แล้ววันนั้นน่ะจะเป็นวันที่โชคดีที่สุดสำหรับคุณค่ะ อย่าเชื่อในสิ่งที่นุ้ยพูด ถ้าหากคุณยังไม่ได้นำไปลงมือทำ ขอบคุณค่ะ ครูพี่นุ้ย OnlineMediaExpert บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ